ครับพอลี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาของหมอรวยคือเหลี่ยมตาแมบๆ
เดี๋ยวให้มันเปิดแฟลชเดี๋ยวเอาปิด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 อ่ะ
เปิดแฟลชให้
นะครับ มาตามเลขเพื่อนบ้านพอลี่เด้อนะครับ เอฟ ซี คอมเมนต์มา
ค่ะ
อยากได้เลขไอ้พอลี่เป็นเลขชุดล่าหกตัวเนาะ
ค่ะ
ครับ
ว่าแม่นอีหลีนะมักคักก็สั่นว่ารีวิ่งเขาดีไม่ค่อยหลุดอืมจับคู่ก็อยากแม่นอยู่
ค่ะ
เออนะครับ เอามาตามต่อ อืม บ่เห็นก็ถามหาเด้ ในทางพอลี่ใน เอฟ ซี นะครับ อืม เป็นพี่น้องหลายคนก็ถามมาเนาะว่า พอลี่เฮ็ดป้ายอยู่ซั่นเลขชอก็ได้หมดเนี่ย อืม เฮ็ดไปแล้วพอลี่
เรียบร้อยแล้วครับ
เห็นไหม
อืมเรียบร้อยแล้วเนาะ สำหรับในทางพอลี่ลาววันที่สามเนาะ
ค่ะ
สามทค
เขาเจ้าไปเล่นเลขวิ่งบ่
อืมเดี๋ยววิ่งแล้วก็ดี
เลขวิ่ง
เรียกไปหาคู่
เลข จับคู่ก็มี เอาใช้กันเนาะ อืม ถึงมือว่าถึงอยู่เนาะ
วันที่สาม
เล่นนะครับเบิ้ล
เดี๋ยวเราลงอันนี้แล้วเราจั่งไปหาเลา
เออ
เลาอยู่ เลี้ยงตั๊กแตนอยู่ทางนายายสาว
ฝันแม่นเด้
เออยายอยู่นี่ถูกนำเลามีแต่นำนำยายนี่ล่ะฟังเบิ่ง
ถือนำอยู่บ่เซาแม่นยายอัน
เพิ่
อืม
นั่นแหม
นมาถามตลอดเพิ่นเคยได้
ยายเขียว
อืม
ยายเขียว
ถือนำอยู่บ่เซามันจะมาถามยายดาวเด้
เขียว
อืม
เขียวลูก อั่นแม่เฒ่า พ่อใหญ่เอกรถตู้นี่ค่ะ อ่าเดี๋ยวสิออกเราจะมาถามนี่ติได้ยินข่าวว่าถูกลาวดู๋อยู่เดะบ่มันหนีคือกัน
เออ ก็นี่ล่ะเรามาถามแต่นี่แล้ว
อืม
ได้ยินว่าถูก
ยายดาวว่า เราถือยามใดเราบ่ได้ฝันเองเดะเรามาเอาอยู่นี่ว่า
เอ้ยว้าดเนาะ
อืม ได้ยินว่า อั่น เลขลาว
ถือดูซ้ำอยู่เดี๋ยวนี้
เขาเจ้าก็
บอกอยู่นี่เฮาได้คนฝันแม่นไหมติ
แม่นแม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาเพิ่นอีกก่อน
เฮาได้คนฝันแม่นไหม
ฝันแม่นแต่เราบ่กล้าออกแต่โดนแล้วเราบ่
ค่ะ
เด้
ยังฝันแม่น
เลาบ่ค่อย
ยินข่าวแต่โดนแล้วได้เรื่องแม่นแล้วเนี่ย
แต่ว่าเลาบ่ค่อยอยากเว้าเนาะแต่กี้
ได้ยินมาโดนแล้วเลย
บัดนี้เพิ่นอดบ่ได้เพิ่นว่าโอ้ทางอั่น
เขาคือได้
ช่องของหมอรวยกับแม่ตุ้ยนี่ คันมี เอฟ ซี มีน้ำใจนี่เพิ่นคือได้เงินหลายแท้ว่าเดะ
โอ้ยได้หลายแล้วไม่ไผไม่ไผก็เป็นแสน
อ้าว เอฟ ซี
แม่เอเว้าให้
เออ
ไม่ดวงก็สามหมื่นพุ่นเนาะ
เลาฟัง เลาเลยคิดมันติ
เขียวก็เป็นแสนพุ่นนะ
เราเลยเข้าไปเบิ่งบัดนี้ว่าป๊าดแม่นอีหลีตัวนี้ว่า
หลายผู้หลายคนได้หลายเด้นำเฮาก็ได้
บ่คือช่องอื่นตัวนี้บัดนี้
อืม
อืม เอาก็เลยสิได้แนวทาง ผู้หนึงตามให้นะ
ค่ะ
ก็เรื่องก็ตามพอลี่ก่อน เอาพอลี่เฮาก็ แม่นคือกันล่ะนะครับเบิ่งใส่กันก็ได้
ค่ะ
ครับ
ผู้มักก็เบิ่งใส่กันเนาะ หลายคนว่าห้อยเด็กวิ่งพอลี่บ่ค่อยหลุดเด้เก่าเก็บซุงวด ซุงวดพุ่นล่ะเพิ่นว่าเนาะ
กลับมาเบิ่งของวันพุธที่สามครับ
ครับ กดที่สามเนาะนี่นะครับพอรีให้เอาไม่ตัวอย่าง
ก็มีเก้าแปดหนึ่ง สี่ห้าสอง เด่นแปดกับห้าเบิ้ลเจ็ดเจ็ดหกหกจับสามตัวก็หนึ่งเก้าห้าแปดสี่สองจับคู่หนึ่งสองห้าสองแปดหนึ่งเด้
อ่าตรงนี้จะน้อยพอรี โยกจะน้อยเนาะเออนะครับเอาชัดเจนเนาะ
ค่ะ
เอาแคปเอาจอแล้วเด้อนะครับอืม
ค่ะ
แคปไว้ผู้ใดท่านแคปเอาลงเลยครับพอรี เป็นอย่างยันพอรีปวดมือ
บางคนว่าจดบ่ทันมันก็สิมาจดอยู่กันก็ซ่า <laughs> เขาเจ้าก็ต้องแคปหน้าจอ
เออ แม น เออ
อันยกเร็วเอาลงเร็วจดไม่ทันพันว่าอืม
เพิ่นเก่งแล้วล่ะซุมื้อนี้
อืม
เข้าใจเลยเนาะ
เออ
นั่นไว้เบิ่งตัวบักใหญ่เกิ่ง
นะครับก็ว่าได้ยินข่าวว่า เอฟ ซี ก็ถึงห้าน้อยพอลี่ดีแม่นบ่
ค่ะ
ถือดีกันครับ
อืมนะครับ เอฟ ซี ก็ สามารถติดตามพอลี่ได้มีหยังแนวพอลี่เฮ็ดเดือนนี่
มีเทิงไทยเทิงอั่นเพื่อนบ้านฝั่งลาวเทิงเพื่อนบ้านอั่นฮานอยครับ
ครับก็ได้มักน้อยติดตามแม่ตุ้ยเด้อนะครับฝากไว้นำแม่ตุ้ยล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แม่ตุ้ยถ่ายลงซุมื้ออยู่นะครับ
ค่ะ
วันนี้ยินข่าวว่าถึง สองมื้อสามมื้อซ้อนก็มี
ครับครับ
บัตรเศร้าซื้อไปออกสามตัวเลยเด้
ได้พิเศษแล้วเลยว่าหยุด
เพิ่นเพิ่นได้แล้วเพิ่นว่าได้กำไรแล้วเพิ่นย้านมันเสียเพิ่นเลยหยุด
เพิ่นหยุด แล้วไปเคลียร์เบิ่งปกติ
เออ
พอหยุดแล้วมาเห็นสามตัวออกบัดนี้โอ้
เขาสามตัวตรงๆปกติ
โอ้
เสียดาย
เขาสามตัวเพิ่นเนี่ย
แม่ของบอลี่ล่ะ
เออ
โอ้ย
เพิ่นเลยว่าโอ้ยเสียดายว่าจะไม่พูดให้ฟังเพิ่นอั่นคอมเมนต์มานะ
เด้ อันละพี่น้องติดตามดีได้นะครับฮานอยนะครับติดตามเป็นตีได้
เพิ่นเพิ่นทัก LINE มา
นะครับลาวกับไทยสองช่องละนะครับ
ค่ะ เขาเจ้า
ไทยเนี่ยกับลูกสองช่องเนาะ
ค่ะ
อ่าฮานอยไม่ตีเล่าปั่นพอลี่ก่อนช่วงนี้ <laughs> มันรวยยากแล้วคิวหลายมันลงมาทัน
แม่นๆบ่เห็นช่องหนึ่งก็เห็นช่องหนึ่งคือเก่าล่ะครับ
ครับครับผมอ่านะครับ เดี๋ยว ถือว่าจะมี อาจารย์แม่นๆมาใหม่เพิ่มบ่เนาะ
ค่ะ
ลูกไส้ท่านฝันบ่ลูกไส้
บ่รู้ต้องถามเบิ่ง
ป้าลูกไส้มันก็ฝันมือเลขง่ายออกเนาะ
อืม
ฝันว่าคนกินเลี้ยงเต็มหน้าบ้านอยู่
เลี้ยงหน้าบ้านหนึ่งเก้าสี่มันออกสิบสี่เด้อ
เขาลงไปหนึ่งสี่เก้าเนาะพอดีเนาะ
ค่ะแล้วก็ตัดหนึ่งสี่หนึ่งเก้าไปค่ะ
เลขออกสี่หนึ่ง
เลขออกสี่
เขาก็บอกว่าไทยเล่าเรื่องของน้องหมูน่ะ
ค่ะ
มันเริ่มแม่นเริ่มง่ายว่าเด้
คุณน่ะฝันออกลาว
เริ่มแม่นขึ้นหลายไม่ค่อยว่าเลขหน่อยตัวหน่อยตัวลงเนาะ
ดิ
อืม
เดี๋ยวถามเพิ่นเบิ่งให้ว่าเพิ่นฝัน
มันก็เริ่ม เดี๋ยวทำให้น้องนี่เนาะ ถือว่าแม่นนี่ลีนะครับเดี๋ยวเฮาติดตามทั้งสองช่องนี่บ่ผิดหวังนะครับ ลาวก็แม่นเนาะไทยก็ได้คือกันไทยก็แม่นอยู่คือกันนะครับน้ำ
ค่ะ
อย่าลืมฝันแรกพ่อใหญ่ลีเด้อคันตี
แม่นก็ได้ อ่าเฮ้ยนี่ก็สิปล่อยฝันแรกคนนี้คือกัน
แตกแล้วมันได้โลดเด้
ค่ะ
นะครับก็สิมีทั้งฝันแรกแล้วก็ เลขหยังก็เลขหกตัวเนาะลาวหกตัว
ค่ะลาวหกตัว
ครับ
นะครับเดี๋ยวไปตามมาอีกได้ยินข่าวว่า แม่ตุ้ยไปเห็นคนฟันแม่นมาแล้วอีกผู้หนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกชายพอลี่ก็ตามให้ในมื้อนี้แหละถือว่า ติดตามดีๆโลดพี่น้องเอ้ยนะครับ
ฝันแรกลงไปแล้วเด้เนาะ
บ่ผิด บ่ผิดหวังเนาะทางช่องเฮาเนาะ
ฝันแรกลงให้แล้วมื้อเช้านี้ลงแล้ว
เออน้อง มานี่รู้สึกว่าจะมีฮอด พี่สาวหรือน้องสาวน้องสาวเนาะ
น้องสาวผู้นั้นอืม
สาวก็แม่นคักเกินเนาะ
บ่ทันย่างลงไปได้ <chuckles>
แต่ว่าสอนน้ำใดในการลด
ผู้นั้นผู้นั้นแม่นแต่ว่ายังอายกล้องอยู่
เออเพิ่นบ่ลงให้
บ่เพิ่นว่าบ่ถ่ายแต่ว่าสิบอกให้ซื่อๆเดี๋ยวมื้อนี้ไปถามเลาเบิ่ง
เออเออเที่ยวนั้นมันไปถามว่าชีวิตตัวเดียวไหม ถามมันได้ไปตีเหล็กเหล้าออกได้บ่เนาะ
จ้ะ
มันแม่นอีหลีเด้อืม
ผู้ใหญ่นี่ก็แม่นอยู่เดะเพิ่นถูกดู๋อยู่เดะ
แม่นแม่น
ช่องเฮาบ่ต้องห่วงครับหาแต่คนแม่นๆให้เนาะ
ผู้นั้นก็บ่ได้ฝันนั่นมีแต่เป็นโตเนาะผู้นั้นก็ได้
เออนั่นก็เป็นตัวคือกันครับตัวเดียวน้องสาว
ผู้นั้น ได้มีเสียงคนร้องเข้าหูได้ยินแว่วๆอือเพิ่น
เออเออน้องสาวเราเนี่ย แม่นเหมือนกัน นี่ก็สิได้แม่ดาวบ่ผู้หนึง
แสดงว่า ภูมิเจ้าที่แถวนี้แม่นเนาะผู้นี้ก็แม่น
เออเออแม่ดาวก็แม่นเนาะ
แม่น
นะครับติดตามดีๆติดตามดีครับทั้งช่องเฮาเนี่ย
ค่ะ
บ่ผิดหวังเลยแท้สำหรับแนวทางเฮาครับ เอาหมูไก่ทำให้มื้อนี้นะเพื่อน
ค่ะ
แต่ว่าพอลี่เนี่ยก็บ่ต้องท่าโดน เอา
บ่ได้ท่าโดน
ค่ะ
เอาชมเลยครับพอลี่เรียบร้อยแล้วครับ
แม่นให้ฝันไงฝันก่อนหมู่พร้อม
เด้เลยออกบัตรรถ
จักเป็น เออฝันโลดจักเป็นจั่งใดเป็นจั่งซั้นบุ
อืมแต่ว่าถ้าลงให้มื้อนี้ลงมื้อนี้ล่ะ
ว่า ค่ะ
ครับ
ถ้าเขาลงมื้อนี้ก็เดี๋ยวมื้อนี้ก็ได้กันเรียกเล่าเนาะ
ค่ะ
อืมถ้าจะเฮาก็ไปไทยลาวก็ล่ะนะครับ
ครับแคปไปเด้อครับเด้อจั่งสิได้
ครับ
พิจารณาคักๆ
เอาหกตัวนะครับมีเก้าแปดหนึ่งสี่ห้าสองนะครับเลขเด่นแปดกับห้าเลขเบิ้ลเจ็ดเจ็ดหกหกนะครับจับสามตัวให้หนึ่งเก้าห้าแปดสี่สองครับ วันนี้ผมจับสองสามตัวให้เนาะจับสอง จับสองตัวสามคู่
ค่ะ
สิบสองห้าสองแล้วก็แปดหนึ่งนะครับแต่ว่าเขาก็อย่าลืมตัดเก้าห้าสี่สองเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ชุดสามตัวเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
ไปซื้ออะไรกันเนี่ยนะครับว่าแม่นว่าสิเหลือแต่สามตัวเด้อ
ค่ะ
สามารถตัดเหรียญสองตัวได้สี่สองเก้าห้านะครับก็ขอให้โชคให้มันนะลำลำไปด้วยกันสำหรับทางของพอลี่เลขลาวหกตัวแม่นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เลขเด่นนี่ระวังดีๆเด้อครับแปดกับห้าพอลี่ให้มาแล้วน้องวันนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ
เออเอาลงเลยครับพอลี่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองช่องทางให้เราครับ
ค่ะ
แม่ตุ้ยรวยละวันเนาะ
ค่ะ
เออหมอรวยช่วยได้พารวยเด้อนะครับเป็นสองช่องทาง
ค่ะ
มีทั้งเท่าทั้งไทยทั้งลาวนะครับ
ค่ะเทิงฮานอยอีกนะคะ
ทั้งฮานอยอีกก็เด้
ครบ มีครบสูตรครบเซต <chuckles>
ครบเซตโอ้ย เอา
เรื่อง
ฝากกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ